อิธานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปรินิพพานโตปัฏฐายะ ปัญจสัตถุตยุตตละปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชรสาสานิอติกันตานิ ปัจจุปันนการวเสนะ วิสาขมาสัสสะ จันทวารโร วารวเสนะ ติงสติมังที่นัง โหติเอวังตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะศาสนายุกาลคณนาสันลักเขตภาติ สุภามสนุพุทธศาสนายุการ จำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น บัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันกาลสมัยเดือนพฤษภาคม สุรทินที่สามสิบจันทวาร จำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น มีกาลอันจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประกาศชนี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค ไสยติตัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ติ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้ แสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในโอกาสแห่งวันธรรมสวนะประจำ เดือนพฤษภาคม วันแรมสิบห้าค่ำเดือนหก ซึ่งเป็นวันธรรมสวนะหรือว่าวันถือศีลฟังธรรม ของชาวพุทธทั้งหลายโดยเฉพาะที่วัดดุสิตารามซึ่งเราก็มีเป็นประจำทุกวันพระ แล้วจะได้น้อมนำเอาข้อธรรมคำสอนมาเป็นเครื่องประดับสติปัญญาเป็นเครื่องนำทางชีวิตของเราสืบไป ตามที่อาตมาภาพได้น้อมนำเอา ข้อธรรมคำสอนอันเป็นสูตรแรกของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร น้อมนำมากล่าวแสดงเป็น ลิขิตไว้เบื้องต้นที่ว่า มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ เป็นต้นนั้น ซึ่งเป็นข้อสำคัญที่เราทั้งหลาย ได้ฟังเป็นครั้งแรกหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ และก็เป็นขอบข่ายธรรมะที่สำคัญที่สุดของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงครั้งแรกแล้วตลอด สี่สิบห้า พรรษา จะเป็นข้อธรรมหรือข้อสุดใดก็ตามจะอยู่ในกรอบขอบข่ายหรือว่าในกรอบแห่งธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนี้ทั้งสิ้น ไม่ได้ออกนอกหรือว่าพูดนอกจากนี้เลยแต่เป็น แผนก สาขาตามแก่บุคคลที่เห็นว่าจะเข้าใจแนวทางแต่ละบุคคลตามอาชีพสาขาต่างๆเท่านั้น เพราะฉะนั้น ในวันนี้อาตมาก็เลยได้ได้นำเอาข้อธรรมที่สำคัญที่สุดนี้มา แสดงเพื่อเป็นการสดับ ประดับสติปัญญาของญาติโยมทั้งหลายทุกท่าน ที่ว่า คำว่ามัชฌิมาปฏิปทาก็คือทาง สายกลาง สายกลางที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มาแล้วทำให้เกิดดวงตาจักขุกรณีทำให้เกิดดวงตาเห็นญาณกรณีทำให้เกิดดวงตารู้ ดวงตาเห็นดวงตารู้สองประการนี้เมื่อเกิดปัญญา เรียกว่าดวงตาสองประการนี้ทำให้เกิดความสงบทำให้เกิดนิพพาน ทำให้เกิดความรู้ยิ่ง ดังกล่าวนั้น อันนี้เรียกว่าเป็นมัชฌิมาปฏิปทาซึ่งประกอบด้วย สิ่งที่จะทำให้เกิดจักขุกรณีคือดวงตา ญาณกรณี คือดวงตาเห็นกับดวงดวงตารู้สองประการนี้ก็ คืออริยมรรคมีองค์แปดซึ่ง ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเป็นต้นซึ่งในวันนี้อาตมาก็จะได้มาขยายความในเรื่องของ อาริยมรรคมีองค์แปดโดยเฉพาะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสองประการให้พอสมควรแก่เวลาที่เราได้มาฟังธรรมในวันนี้ จะอธิบายสองข้อที่สำคัญที่สุด ในวันนี้ คำว่าสัมมาทิฏฐิก็ มีอยู่สองความหมาย ด้วยกันก็คือ เรียกว่าความหมายระดับโลกิยะอย่างหนึ่ง ความหมายในระดับโลกุตระส่วนหนึ่ง คำว่าโลกิยะก็คือการที่จะใช้ ชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างสมเหตุสมผลรู้เหตุรู้ผล แล้วก็มีชีวิตเป็นปกติสุขได้ คำว่าโลกุตระนั้นก็หมายถึง ทำตนเองให้หลุดพ้นไปจาก การเวียนว่ายตายเกิดพ้นไปจากโลก อันนี้เรียกว่าความหมายของโลกิยะกับโลกุตระ สัมมาทิฏฐิในระดับโลกุตโลกิยะนั้นเป็นความเห็นสัมมาแปลว่าถูกต้องทิฏฐิแปลว่าเห็นสัมมาทิฏฐิจึงแปลว่าเห็นถูกต้อง เห็นถูกต้องในระดับโลกิยะก็คือเห็น ว่าทุกสิ่งทุกประการในโลกนี้ประกอบด้วยเหตุด้วยผล สิ่งใดๆก็ตามเกิดขึ้นมาเพราะมีเหตุแล้วเมื่อเหตุนั้นดับไปผลนั้นก็ดับไป ไม่มีสิ่งใดที่จะเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นมาไม่มีเหตุไม่มีผลหรือว่าไม่มี สิ่งที่เป็นเบื้องหน้าเบื้องต้น แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ด้วยอาศัยเหตุอาศัยผลทั้งสิ้นไม่มีสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นมาแบบลอยๆโดดเดี่ยวเดียวดาย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกประการนี้จึงเกิดด้วยเหตุด้วยผลทั้งสิ้น นี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิในระดับโลกุตโลกิยะ จึงสัมมาทิฏฐิจึงแปลว่าเห็นถูกต้องก็เห็นว่าทำดีก็ เป็นเหตุดีผลดีก็ย่อมเกิดขึ้นหรือที่เรา ฟังได้ยินมาเสมอว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหมายความว่าถ้าหากว่าเรายืนอยู่บนเหตุที่ดีผลที่ดีก็ย่อมเกิดขึ้นถ้าหากว่าเรายืนอยู่บนเหตุที่ชั่ว ผลที่ชั่วที่เป็นบาปกรรมเป็นทุกข์ทั้งหลายก็ย่อมเกิดขึ้น อันนี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องตามปัจจัยการตามเหตุปัจจัยที่อิงอาศัยกันและกันเกิดขึ้นอย่างนี้ และความเห็นถูกต้องประการต่อมาก็คือเห็นว่า พระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือเป็นผู้ทรงค้นพบนิพพานสิ่งที่พระองค์ทรงค้นพบนั้นเป็นของจริงมีอยู่จริงและทุกคนก็สามารถ ที่จะเรียนรู้จากคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติให้เข้าให้เข้าถึงก้าวถึงจุดที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้นั้นได้ อันนี้เรียกว่าเป็นความเห็นที่ถูกต้องตามเหตุตามผลในระดับโลกิยะ เรียกว่าหรือว่าเป็นความเห็นที่จะหนุนนำชีวิตของเราให้อยู่ในสังคมได้อย่างเป็นปุถุชน ที่เป็นคนดี เป็นคนดีในครอบครัวเป็นคนดีในสังคมเป็นคนดีในประเทศชาติอันนี้เรียกว่าเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องในระดับโลกิยะ ประการต่อมาโลสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องในระดับโลกุตตระแปลว่าบุคคลผู้หนึ่งที่ปรารถนาที่จะ ผู้เบื่อหน่ายกับ ระบบของการเวียนว่ายตายเกิดเกิดมาต้องแก่เฒ่าต้องเจ็บป่วยแล้วก็ต้องตายแล้วก็ตายแล้วจะไปไหนก็ไม่รู้เวียนว่ายอยู่ในภพภูมิ ต่างๆเป็นนรกสเตลฉานเปรตอสุรกาย คนเทวดาพรหมเวียนอยู่อย่างนี้ไม่จบไม่สิ้นถ้าหากว่าเวียนอยู่ในสถานะเป็นคนตลอดเป็นมนุษย์ตลอดก็ดีแต่ว่าไม่เป็นเช่นนั้นได้ เพราะว่าจิตใจนั้น ประกอบด้วยเหตุด้วยผลดังกล่าวส่วนใหญ่แล้วจิตใจนั้นจะโน้มไปในทางที่ต่ำ คือ ทำให้ไปบังเกิดในภพภูมิที่ต่ำนั้นได้มากกว่า บุคคลผู้ที่มีความเห็นถูกต้องอย่างนั้นแล้ว ก็มีความสร้างเป็นสัมมาทิฏฐิระดับโลกุตตระขึ้นมาในอริยมรรคมีองค์แปดก็คือเห็นสภาวะ ถ้าสภาวะแปลว่า สิ่งที่ ไม่มีรูปร่าง ไม่มีตัวตนสั่งไม่ได้บังคับไม่ได้เป็นแต่เพียงสภาวะของธาตุของรูปธาตุนามธาตุที่ทำงาน รูปธาตุในกายของเราก็คือสภาวะของดินน้ำลมไฟ สภาวะสภาวะของธาตุดินก็มีหนักมีแข็งสภาวะของธาตุลมก็มีลมเข้าลมออกลมยุบลมพอง คันชาเต้นตอดเหน็บซ่าน ต่างๆเจ็บปวดต่างๆธาตุ สภาวะของธาตุไฟก็คือมีเย็นร้อนอุ่นหนาว สภาวะธาตุต่างๆเหล่านี้เป็นแต่เพียงสภาวะของเรียกว่าเป็นรูปธาตุเป็นการทำงานของธาตุทั้งสี่เราไม่สามารถที่จะไปเข้าไปแทรกแซง หรือว่าให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ มันเป็นสภาวะความจริงเป็นสัจจะอย่างนั้นหรือที่ เรียกอีกอย่างนึงว่าเป็นอริยสัจเป็นสัจจะเป็นความจริงเป็นอย่างนั้น จะเป็นเด็กก็ดินน้ำลมไฟก็มีเข้ามีออกมียุบมีพองมีเจ็บมีปวดมีร้อนมีหนาวเหมือนเดิม จะเป็นเติบโตเจริญเติบโตมาก็ทำงานอยู่เหมือนเดิมแล้วแก่เฒ่าไป ก็สภาวะของธาตุดินน้ำลมไฟก็ทำงานอยู่เป็นเหมือนเดิมไม่มีความเปลี่ยนแปลงของการทำงานมีลมเข้าลมออกมีเจ็บมีปวดมีร้อนมีหนาวอย่างนี้อยู่ตลอดเสมออันนี้เรียกว่าเป็นสัจจะเป็นความจริง เป็นสิ่งที่มีจริงเป็นจริงอยู่ ในขันธ์ในกายในใจของเรา และสภาวะเหล่านี้ เขาเรียกว่าเป็นการทำงานของธาตุทั้งสี่ ธาตุทั้งสี่เป็นสภาวะของการทำงานอย่างนั้นเท่านั้น แต่ไม่ไม่ไม่รู้ตัวเองว่ามันเจ็บมันปวดมันร้อนมันหนาว แต่ประการต่อมาสิ่งที่เป็นธาตุประการต่อมาก็คือ มโนธาตุว่านามธาตุ นามธาตุแปลว่ารับรู้รู้สึกถึงสภาวะอาการเหล่านั้น เราที่ยังมีชีวิตอยู่ มีจิตใจแปลว่ามีมนธาตุหรือว่านามธาตุ นามธาตุก็จะรับรู้ถึงเมื่อสภาวะอาการต่างๆของธาตุดินน้ำลมไฟนั้นแสดงอาการ เจ็บก็รู้ปวดก็รู้หนาวก็รู้เย็นก็รู้ร้อนก็รู้ลมหายใจเข้าออกก็รู้พองยุบพองยุบก็รู้ สภาวะที่รู้อย่างที่รู้อย่างนั้นก็คือ นามธาตุ เรามีรูปธาตุนามธาตุอยู่ ทำงานอยู่ในขันธ์ในกายของเรานะเห็นสภาวะการทำงาน ของรูปธาตุนามธาตุโดยเห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นเพียงสภาวะของการทำงานของรูปธาตุและนามธาตุเท่านั้นไม่มีเราอยู่ตรงที่นั่นไม่มีของเราอยู่ตรงนั่นสิ่งที่เกิดนั้น ก็ดับไปสิ่งใดเกิดขึ้นมาสิ่งนั้นก็ดับไปแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาอยู่ตลอดเวลาเสมอ อันนั้นเรียกว่า สัมมาทิฏฐิระดับโลกุตระจึงเป็นการต้องฝึกขึ้นมาโดยการ นั่งหลับตาแล้วก็เฝ้าสังเกตเห็นถึงสภาวะต่างๆที่มันปะทุเกิดขึ้นมาแสดงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ตลอดเวลา เห็นตรงที่มันเป็นสภาวะที่ไม่ใช่แขนไม่ใช่ขาไม่ใช่ตัวไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราเป็นแต่เพียงสภาวะของรูปธาตุนามธาตุจริงๆแท้ๆเท่านั้นอันนั้นเรียกว่าเห็นสัจจะ สัมมาทิฏฐินี้จึงเป็นสิ่งที่เชื่อมเชื่อมโยงหรือว่าไปเห็นสัจจะความจริงที่มันเป็นสภาวะอันนี้ สภาวะสัมมาทิฏฐิที่เห็นสภาวะสัจจะความจริงสภาวะปรมัตถ์สภาวะของดินน้ำลมไฟใจรับรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเหล่านั้น นั่นแหละเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิหรือ ภาษาสมัยปัจจุบันเขาเรียกว่าวิปัสสนาเนี่ยเป็นการเห็นอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่เห็นอย่างที่เราอยากให้เป็นเนี่ยอันนี้เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิโลกุตระสามารถที่จะ ฝึกให้มีด้วยกันทุกท่านทุกคนประการต่อมา ปัญญาในอริยมรรคข้อที่สองเรียกว่าสัมมาสัมมาสังกัปปะสัมมาสังกัปปะก็มีสองระดับเหมือนกันคือระดับโลกิยะกับโลกุตระระดับโลกิยะก็สัมมาสัมมาสังกัปปะนั้นแปลว่า รู้ แปลว่าเข้าใจ รู้เข้าใจ แต่รู้เข้าใจโดยอาศัยการนึกคิด การเรียนรู้ การศึกษา การ อ่าน การได้ยิน แล้วก็เกิดความเข้าใจขึ้นมา เราเข้าใจว่าคนเราเกิดขึ้นมาแล้วก็ตาย ลมหายใจเข้าแล้วก็ออก ไม่สามารถที่จะสั่งได้บังคับได้ พองแล้วก็ยุบ เจ็บปวดหนาวร้อน ต่างๆ เดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็หาย ไม่สามารถที่จะไปคอนโทรลควบคุมบังคับบัญชาสั่งการอะไรได้ เป็นอะไรก็ตาม เดี๋ยวก็จบไป เป็นเด็กแล้วก็จบจากเด็กก็เป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็จบจากเป็นคนแก่ คนแก่ก็จบก็ตายไป การรู้การเข้าใจอย่างนี้เรียกว่าเป็นสัมมาสังกัปปะ รู้แบบนึกคิดเห็น ด้วย ตา ด้วยหูได้ได้ยินด้วยหูต่างๆแล้วก็เกิดความนึกคิด ขึ้นมาแล้วก็เข้าใจตามนั้น อันนี้เรียกว่าเป็น สัมมาสังกัปปะในระดับโลกิยะ และประการต่อมาสัมมาสังกัปปะในระดับโลกุตตระ อันนั้นสำหรับผู้ที่ เห็นความจริง ที่เป็นระดับโลกิยะดังกล่าวแล้ว ก่อให้เกิดความเบื่อหน่าย ไม่อยากได้สภาวะอันนี้ อยากหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง แล้วก้าวถึงสภาวะแห่งนิพพานได้ บุคคลผู้นั้นเรียกว่าจะฝึกสัมมาสังกัปปะ แปลว่ารู้แบบวาง รู้แบบวาง สิ่งใดเกิดขึ้นมาในขันธ์ก็วางเข้าใจ วางแปลว่าเข้าใจ ยอมรับความจริง ลมหายใจเข้ามาก็ ลมหายใจเข้า ก็ยอมรับว่าเป็นเช่นนั้นเอง ลมหายใจออกก็ยอมรับว่าเป็นอนัตตาเป็นเช่นนั้นเอง เป็นงานของลมหายใจ เจ็บเกิดขึ้นมาปวดเกิดขึ้นมาร้อนเกิดขึ้นมาก็ ยอมรับความเป็นจริงว่าความเจ็บความปวดความร้อนความหนาวดังกล่าวนี้ บังคับไม่ได้ เป็นอนัตตาเนี่ย เป็นอนิจจัง เป็นทุกขัง เป็นอนัตตาเนี่ย เพราะฉะนั้น ตัวที่ รู้และเข้าใจยอมรับสภาวะของรูปนามที่เขาเป็นอยู่ อันตามความเป็นจริงนั้นก็เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ แปลว่ายอมรับ แปลว่าพิจารณารู้ หรือว่าเข้าใจสำเนียก ถึงสภาวะอาการปัจจุบันต่างๆที่เกิดขึ้น อันนี้เรียกว่าเป็นสัมมาสังกัปปะโลกุตตระ เพราะฉะนั้น ปัญญาสองประการนี้เป็น เป็นหัวหน้าของอริยมรรคมีองค์แปดพระพุทธเจ้าจึงยกขึ้นเป็น ปฐมก็คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเป็นปัญญา เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงค้นค้นพบแล้วก่อให้เกิดคำว่าพุทธะ พุทธะก็แปลว่าปัญญาอีก ถ้าหากว่าเรา ท่องในเรื่องของ พุทธคุณ อรหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ยอรหังก็เป็นปัญญาปัญญาญาณที่ตัดกิเลสสัมมาสัมพุทโธก็เป็นปัญญาที่ตรัสรู้เองโดยชอบ วิชาจรณะสัมปันโนก็แปลว่ามีวิชา และจรณะวิชาก็คือปัญญา สุขโต สุขโตก็ก้าวถึงสุญญตะสุญญตะนิพพานโลกาวิทูรู้แจ้งโลกก็เป็นปัญญา เพราะฉะนั้นคุณพุทธคุณทั้งเก้าก็ พรรณนาหรือว่ากล่าว เฉพาะเจาะจงความเป็นปัญญาที่ผุดขึ้นเกิดขึ้นในขันธ์ของพระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธะ สัมมาสัมพุทธะนั้นก็ว่าสัมมาก็สัมมาทั้งแปดนั่นเองสัมพุทธะแปลว่าตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้าด้วยสัมมาทั้งแปดก็คืออริยมรรคมีองค์แปดโดยมีปัญญา สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสองประการนี้เป็นตัว ทำให้เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ทำให้ รู้แจ้งเห็นจริงรู้แจ้งก็คือสัมมาสังกัปปะเห็นจริงก็คือสัมมาทิฏฐิ เห็นอะไรเนี่ยเห็นสภาวะของรูปธาตุนามธาตุที่เขาทำนั้นอยู่ตลอดเวลา เห็น เห็นจริงเนี่ยรู้แจ้งรู้แจ้งคือรู้ว่าสภาวะของรูปธาตุนามธาตุที่เขาทำ งานอยู่นั้นเป็นสิ่งเกิดดับเป็นสิ่งที่เป็นทุกข์แปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาสั่งไม่ได้บังคับไม่ได้เป็นอนัตตาเนี่ยเห็นแจ้งรู้แจ้งอย่างนี้ก่อให้เกิดเป็น สัมมาสัมพุทธะขึ้นมาเพราะฉะนั้น อริยมรรคมีองค์แปดอันนี้จึงเรียกว่าเป็นสิ่งที่ เป็นทาง ทำให้เกิดพระอริยเจ้าเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้ว ก็มาแสดงบอกกล่าวแก่พระปัญจวัคคีย์ทั้งหลายก็นำเรื่องนี้มาบอกจนกระทั่งปัญจวัคคีย์ทั้งหลายก็ได้บรรลุเป็นพระอริยเจ้าด้วยกันทุกท่านทั้งห้าท่าน แล้วตลอดสี่สิบห้าพรรษาพระองค์ก็ทรงแสดงอยู่ในเรื่องของ มัชฌิมาปฏิปทาดังกล่าวนี้ตลอดแล้วสุดท้ายก่อนที่จะปรินิพพานก็มีสุภัททปริพาชกซึ่งมีความสงสัย อยู่เสมอมาไปถามที่ไหนสำนักไหนก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ แล้วก่อนที่จะพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานเพียงไม่กี่นาที สุภัททปริพาชกก็ได้มีโอกาสเข้าไปถามปัญหาข้อข้องใจจากพระพระพุทธเจ้าว่า สมณะที่หนึ่ง สมณะที่สอง สมณะที่สาม นอกศาสนานี้มีหรือไม่ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า เราออกบวชมาตั้งแต่ อายุพรรษาได้ยี่สิบเก้าจนถึงบัดนี้แปดสิบ เราไม่พิจารณาเห็นลัทธิคำสอนใดเลย ที่มีสมณะที่หนึ่ง สมณะที่สอง สมณะที่สาม และสมณะที่สี่ แต่ว่าในพระพุทธศาสนา มีสมณะที่หนึ่ง สมณะที่สอง สมณะที่สาม สมณะที่สี่ แล้วถ้าหากว่าต่อจากนี้ไป บุคคลยังอยู่ด้วยอริยมรรคมีองค์แปดอยู่ โลกนี้ก็จะไม่ว่างจากพระอริยเจ้าเลย เมื่อฟังเสร็จ สุภัททปริภาชกก็ได้ บรรลุเป็นพระอริยเจ้า และก็เป็นพระสาวกองค์สุดท้ายของพระพุทธเจ้า อันนี้แหละตรงย้ำถึงความสำคัญ ความ ที่จะทำให้บุคคลทั้งหลายถ้าเดินตามอริยมรรคอย่างถูกต้องตามที่ ตามความเป็นจริงแล้ว ก็สามารถที่จะทำให้หลุดพ้นจากความทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนนั่นเอง เพราะฉะนั้นในวันนี้อาตมาก็ได้น้อมนำเอา ข้อธรรมที่สำคัญของพระพุทธเจ้าตลอด สี่สิบห้า พรรษานั่นก็คือ มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง เรียกว่าอาริยมรรคมีองค์แปด โดยมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเป็นตัวนำ ถ้าหากว่าเราฝึกสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเข้าใจทั้งโลกิยะ เข้าใจทั้งระดับโลกุตตระแล้ว เราสามารถอยู่ในโลกนี้อย่างมีปกติสุข แล้วก็สามารถที่จะยกจิตของตนเองให้ก้าวสู่มรรคผลนิพพานได้ อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงรับรองไว้ เพราะฉะนั้น ในวันนี้อาตมาก็ได้น้อมนำเอาข้อธรรมที่สำคัญนี้มาเป็นเครื่องประดับสติปัญญาสร้างวิริยะอุตสาหะให้ญาติโยมทั้งหลาย ภาคเพียรพยายามเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วก้าวไปให้ถึงจุดที่พระพุทธเจ้ามุ่งหมายที่พระเจ้าตรัสรู้นั้น ขอให้ทุกท่านสามารถที่จะ เจริญก้าวหน้าในทางธรรมทางโลกทางโลกทางธรรมยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ การแสดงพระธรรมเทศนา มาในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติจบการแสดงธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
หันธรรมยังสาธุกรังกโรมเส สาธุสาธุสาธุสา